สวัสดีครับ พวกเรานะครับมาจากกลุ่มที่ 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6มีสมาชิก 4 คนครับ คือนายนพรุจ บุญที่สุดเลขที่ 4 นายศิวกร เลื่องเชื้องเลขที่ 5 นายฐปนวัฒน์ ตรีพันธุ์เลขที่ 13 และนายพลวัฒน์ ชนะค้าเลขที่ 14 วันนี้นะครับผมฐปนวัฒน์แล้วก็ศิวกรเนี่ยจะมานำเสนอสาระความรู้จากรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นม.5 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ
เราจะเริ่มจากภาษาคอมพิวเตอร์คืออะไรนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยคือภาษาที่มนุษย์อย่างเราใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าคอมพิวเตอร์ใช้สื่อสารด้วยกันเอง ซึ่งเราสามารถใช้ภาษาคอมพิวเตอร์แทนการออกชุดคำสั่งได้ด้วย มักถูกใช้เรียกแทนภาษาโปรแกรมครับ ยกตัวอย่างเช่นภาษา HTML ที่เป็นทั้งภาษา Markup แล้วก็ภาษาคอมพิวเตอร์ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเนี่ยภาษา HTML เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เขียนโปรแกรมได้ แต่ว่าเราก็ยังไม่จัดภาษา HTML เนี่ยเป็นภาษาโปรแกรมนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีภาษาคอมพิวเตอร์รูปแบบต่างๆ อย่างมากมายครับ อย่างเช่น ภาษา Fortran ภาษา COBOL ภาษา Basic ภาษา Pascal ภาษา C และ C++ ภาษา Visual Basic และรวมไปถึงการเขียนโปรแกรมแบบจินตภาพ หรือที่เรียกว่า Visual Programming ครับ ต่อมานะครับก็คือยุคของภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมีการพัฒนามาพร้อมๆกันกับคอมพิวเตอร์เลย ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นยุคๆครับ โดยในยุคหลังๆเนี่ยจะมีการออกแบบมาให้สามารถเขียนและอ่านได้ง่ายกว่าภาษาคอมพิวเตอร์ในยุคต้นๆ เนื่องจากมีการใช้โครงสร้างของภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 5 ยุค ในยุคแรกเนี่ยจะมีการนำเอาคำสั่งแบบชุดเลขฐาน 2 เข้ามาเกี่ยวข้อง และต่อมาในยุคที่ 2 จะมีการใช้อักษร alphabet เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ทั้งสองยุคนี้ก็ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงเมื่อเข้าสู่ยุคที่ 3 ที่เป็นยุคเริ่มต้นของภาษาระดับสูง ซึ่งมีความใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษมากที่สุด เพราะว่าเขานะครับวิวัฒนาการมาจากภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อมาในยุคที่ 4 และยุคที่ 5 จัดได้ว่าเป็นยุคที่ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถรองรับทั้งระบบ AI และเสียงโต้ตอบได้ด้วย ต่อมานะครับก็คือประโยชน์ของภาษาคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันนะครับภาษาคอมพิวเตอร์นับว่ามีประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างมาก สามารถใช้ทำงานในชีวิตประจำวันแทนมนุษย์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการระบบการธนาคาร การควบคุมเส้นทางการบิน รวมไปถึงการผลิตสินค้าอุปโภคและบริโภค ตลอดจนเรายังสามารถสร้างรายได้จากการพัฒนาโปรแกรมโดยผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบิลเกตครับ บิลเกตเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกเลย เขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท Microsoft ทำธุรกิจร่ำรวยจากการขายโปรแกรมนั่นเอง ด้านที่2นะครับก็คือด้านของความสะดวกสบายของผู้ใช้โปรแกรมก็คือช่วยอำนวยความสะดวกต่อเรานั่นเอง ด้านที่ 3 ก็คือด้านของการศึกษา มันจะช่วยให้นักเรียนอย่างเราเนี่ยเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น ช่วยเพิ่มมวลความรู้ได้อย่างไม่จำกัดเวลาและสถานที่ครับ และด้านสุดท้ายก็คือด้านที่ 4 ครับ ด้านความบันเทิงเราสามารถดูหนังฟังเพลงได้จาก สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากภาษาคอมพิวเตอร์ทั้งสิ้น ซึ่งมันจะช่วยในการคลายความเครียด
ให้กับเราได้ด้วยครับ
ในหัวข้อต่อมานะครับ เราก็จะพูดถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยเราจะเริ่มจากความหมายและความสำคัญของ ICT ครับ ICT หมายถึงเทคโนโลยีสำหรับการประมวลผลสารสนเทศ ซึ่งครอบคลุมการรับส่ง แปลง จัดเก็บ ประมวลผล และการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศ เกิดจากการนำคำ3คำมารวมกันครับ โดย I นั้นย่อมาจากคำว่า information หมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว สามารถนำไปแปลความหมายให้เข้าใจได้ง่าย C ย่อมาจากคำว่า communication แปลว่าการสื่อสาร ซึ่งในปัจจุบันนะครับ การสื่อสารทางโทรคมนาคมเนี่ยทำให้เกิดสังคมยุคไร้พรมแดน ผู้คนสามารถติดต่อกันได้โดยใช้เทคโนโลยีเพียงแค่คลิกเดียว เช่น อินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นสารสนเทศที่สามารถส่งผ่านข้อมูลได้เกือบทุกรูปแบบ T ย่อมาจากคำว่า technology หมายถึงวิธีการปฏิบัติที่มีการจัดลำดับอย่างมีรูปแบบและเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดและเป็นประโยชน์กับมนุษย์มากที่สุด และเมื่อเรารวมคำ3คำนี้มารวมกันนะครับ ก็จะอ่านได้ว่า Information and Communication Technology หรือคำว่า ICT นั่นเองครับ
ในประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นไปตามที่โปรแกรมกำหนดไว้ โดยตัวเครื่องหรือฮาร์ดแวร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยพื้นฐานสำคัญ 5 หน่วยก็คือ หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำรอง แล้วก็หน่วยแสดงผลครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะเริ่มจากการที่ผู้ใช้อย่างเรานะครับจะป้อนข้อมูลผ่านทางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของหน่วยรับเข้า เช่นคีย์บอร์ดหรือเมาส์ จากนั้นข้อมูลจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วก็จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลกลาง เพื่อประมวลผลตามชุดคำสั่ง ซึ่งในระหว่างประมวลผลเนี่ยจะมีการนำข้อมูลไปเก็บไว้ที่หน่วยความจำหลัก หรือ RAM ที่ใช้เก็บข้อมูลจากการประมวลผลเป็นการชั่วคราว ในขณะเดียวกันครับก็จะมีการนำเอาข้อมูลที่ประมวลผลแล้วเนี่ย ไปแสดงออกทางอุปกรณ์หน่วยแสดงออกอย่างเช่น จอภาพหรือเครื่องพิมพ์ นอกจากนี้เรายังสามารถบันทึกข้อมูลที่อยู่ในอนาคต โดยการอ่านข้อมูลที่บันทึกในสื่อดังกล่าว ผ่านทางระบบ Drive การส่งผ่านข้อมูลไปยังหน่วยต่างๆนะครับภายในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะส่งผ่านทาง Bus System อุปกรณ์ของหน่วยรับเข้าเนี่ยจะ รับเข้าหรือส่งออกข้อมูลจะเชื่อมต่อกันกับตัวเครื่องที่เรียกว่า System Unit ครับ มีเคสเป็นโครงยึดให้อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ด้วยกัน ภายในเคสนั้นก็จะประกอบไปด้วยเมนบอร์ดที่เป็นแผงวงจรหลัก โดย CPU หน่วยความจำ การ์ดจอ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนั้นก็จะถูกต่อกันร่วมกับเมนบอร์ดทั้งสิ้นครับ
ในประเด็นต่อมานะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยคือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับข่าวสารข้อมูลแล้วก็การสื่อสารรูปแบบต่างๆ การนำมาวิเคราะห์หรือประมวลผล การรับและส่งออกข้อมูล การจัดเก็บและการนำข้อมูลกลับไปใช้ใหม่ ซึ่งมักจะหมายถึงคอมพิวเตอร์ซึ่งประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็ระบบข้อมูล นอกจากนี้ยังรวมไปถึงอุปกรณ์ระบบสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ระบบโทรศัพท์ หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นใดก็ตามนะครับ โดยระบบสารสนเทศจะประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์หมายถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่ใช้ในการต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ก็คือชุดโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่อง แบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆครับ ก็คือซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ โดยซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยคือชุดคำสั่งที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่อง และเป็นตัวกลางระหว่างผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ แบ่งออกเป็น 4 หน่วยย่อยครับ ก็คือ 1 คือระบบปฏิบัติการ 2 คือระบบโปรแกรมอรรถประโยชน์ 3 คือโปรแกรมขับอุปกรณ์ 4 คือโปรแกรมแปลภาษา และอันที่ 2 คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซึ่งหมายถึงชุดคำสั่งที่ออกแบบมาเพื่อให้เครื่องเนี่ยสามารถทำงานตามวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างได้ และนอกจากนี้นะครับระบบสารสนเทศยังประกอบไปด้วยข้อมูล บุคลากร แล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน และดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมั่นคงครับ
ต่อมานะครับ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หรือ Digital Literacy คือการนำทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อมานะครับ ทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในโลกปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากยุคอนาล็อกไปสู่ยุคดิจิทัลและยุคโรบอติก จึงทำให้เทคโนโลยีดิจิทัลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตและการทำงาน ข้าราชการซึ่งเป็นแกนหลักของการพัฒนาประเทศ จึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด culture shock ในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี และเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากการใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสม เช่น การสูญเสียความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การโจรกรรมข้อมูล การโจมตีทางไซเบอร์ เป็นต้น ประโยชน์ของการพัฒนา Digital Literacy นะครับ 1. ทำงานได้รวดเร็ว ลดความผิดพลาด และมีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น มีความภูมิใจในผลงานที่สามารถสร้างสรรค์ได้เอง สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นต้น หัวข้อต่อไปนะครับ วิทยาการคำนวณ วิทยาการคำนวณคืออะไร คือวิชาที่สอนให้พร้อมรับมือกับโลกของอนาคต ที่ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีด้วยกระบวนการที่คิดเป็นระบบ และวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ด้วยหลัก 3 เน้น คือ เน้นวิธีคิดในการแก้ไขปัญหา คือสอนให้สามารถเข้าใจปัญหา วิเคราะห์ปัญหา และคิดแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบ มีระเบียบขั้นตอน เน้นรู้จักการใช้ข้อมูล ทักษะการจัดการข้อมูลถือเป็นสิ่งสำคัญ โดยสอนให้เราสามารถรวบรวม จัดการ และนำข้อมูลมาประมวลผล นำไปสู่การตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เน้นให้รู้เท่าทันเทคโนโลยี เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาอย่างรวดเร็ว วิทยาการคำนวณจะสอนให้เราสามารถใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันและประโยชน์ของเทคโนโลยีนั้น และสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนั้นได้อย่างสูงสุด ต่อมานะครับ coding คืออะไร coding คือการเขียนชุดคำสั่งหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปของโค้ดเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจและทำในสิ่งที่ผู้เขียนโค้ดต้องการ การ coding ช่วยให้เราสามารถสร้างซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์รวมทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ต่างๆ และอีกทั้งยังเป็นทักษะที่สามารถช่วยให้เด็กคิดอย่างเป็นเหตุผล ส่งผลให้เกิดการทักษะการแก้ไขปัญหาด้วยแนวคิดเชิงคำนวณ โดยผู้เรียนสามารถแตกปัญหาออกไปเป็นส่วนย่อยเพื่อหาสาเหตุและวิธีการแก้ไขในแต่ละส่วนได้นั่นเอง ต่อมานะครับกระบวนการเทคโนโลยี คือขั้นตอนการแก้ไขปัญหา เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา โดยการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อนำไปสู่การประดิษฐ์และปฏิบัติก่อให้เกิดประโยชน์ใช้สอยตามที่มนุษย์ต้องการ มีอยู่ 7 ขั้นตอนได้แก่กำหนดปัญหาหรือความต้องการ รวบรวมข้อมูลเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ไขปัญหาหรือสนองความต้องการ เลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ ออกแบบและปฏิบัติการ ทดสอบ ปรับปรุงแก้ไข และประเมินผล สำหรับคลิปนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ